ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนพี่ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาในป่าอีกแล้วนะครับแล้วก็ผมนะครับจะไปที่เพลิงหินนะครับที่ผม ไปสร้าง ที่พักวันนั้นนะครับ แล้วก็คืนนี้จะไปพาเพื่อนๆพี่ๆไปนอน อสัมผัสบรรยากาศที่นั่นครับช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศที่เพลิงหินกันนะครับว่า กลางคืนนะครับมันจะหนาวแค่ไหนนะครับ ก็วันนั้นผมก็ได้ไปสร้างนะครับวันนั้นติดธุระนะครับไม่ได้ไปนอนนะครับวันนี้ก็เลยฉวยโอกาสครับกลับมา จะไปนอนที่เพลิงหินนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ ลุยกันเลยนะครับเพลิงหินก็อยู่ข้างล่างนู่นนะครับเป็นบริเวณ กึ่งกึ่งสันเขานะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนพี่ไปดูกันนะครับบรรยากาศข้างหน้าไป นี่นะครับผมก็ได้เดิน เลาะสันเขามานะครับเพราะว่าบริเวณจุดที่เพลิงหินอยู่นะครับมันจะอยู่ระหว่างกึ่งสันเขาพอดีนะครับ เพื่อนๆนะครับ อ่า ที่นี่นะครับก็ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่ครับประมาณสิบกว่ากิโลนะครับหมู่บ้านจะอยู่นู่นนะครับข้างล่างนู่นนะครับน่าจะได้ยินเสียง รถ ดังครับส่วนมาก อาจจะได้ยินเสียงท่อรถที่ดังๆนะครับ นู่นนะครับทุกคนน่าจะไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันมีต้นไม้บังครับโล่งๆนู่นนะครับจะเป็นหมู่บ้านครับ นี่ปลายนิ้วชี้ผมแล้ว นู่นข้างล่างนู่น ไกลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบริเวณเพลิงหิน ที่ผมไป ทำที่พักวันนั้นครับ นี่ครับผมมาเจอเห็ดนะครับเห็ดอันนี้กินได้นะครับ อ่าผมก็นึกว่าช่วงนี้ไม่มีเห็ดแล้วครับ มันมีดอกหนึ่งนะครับ ผมก็จะเก็บไปด้วยนะมันกินได้นะครับมันมียางนะครับ เห็ดอะไรนะเห็ดฝาดหรือเปล่าครับเห็ดฟางฟางอะไรสักอย่างครับที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาครับผมก็นึกว่าช่วงนี้ไม่มีเห็ดแล้วนะครับ มันยังมี อยู่นะครับ มันน่าจะไม่เยอะนะครับน่าออก อ่าเป็นดอกเป็นดอก น่าจะไม่เยอะนะครับ นี่ครับมีดอกเดียวนะครับ แต่เราสามารถกินได้นะครับกินดิบก็ได้นะครับแต่เห็นเขากินดิบกันอยู่นะครับแต่ผมไม่เคยกินนะครับ แต่ไม่รู้รสชาติเป็นไง มาเจออะไรนะ ดอกว่านอะไรสักอย่างครับนี่ กินได้นะครับดอกชนิดนี้ เดี๋ยวเราไป ทำเมนูน้ำพริกกันครับ กินกันนะครับนี่ นี่หนึ่งดอกนะครับโอ้ยมันเละหมดเลยครับเสียดายมากมันเน่านะครับ นี่ครับ มีไม่ค่อยเยอะด้วย เน่าด้วยนะครับทุกคน อืม โอ้ย นี่ครับ กินได้นะครับดอกพวกนี้นะ นี่นะครับ ยังไม่ถึง ใกล้จะถึงแล้วนะครับ จุดที่เราไป ทำที่พักนะครับ เพิงหินนะครับ ถึงแล้วนะครับทุกคน จุดที่เรามาทำที่พักวันนั้นนะครับเพิงหินที่ หลบฝนนะครับนี่นะครับถึงแล้วนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เราจะมาก่อไฟก่อนนะครับเพราะว่า ยุงเยอะนะครับบริเวณป่าแบบนี้นะครับส่วนมากจะมียุงเยอะมากครับ เราก็ต้องระวังนะครับ ยุงเยอะนะครับ เออเห็ดดอกนี้แตกแล้วนะครับ ได้กินไม่ได้ อ่ะ ไม่เลย เราจะมาก่อไฟกันนะครับ อ้ายไอ้ไอ้ One two one two three ผมใส่เสื้อแขนยาวมานะครับ แต่เอาไว้ในกระเป๋านะครับเพราะว่ามันร้อนนะครับแค่เดินมา ก็ร้อนนะครับ อ่า ก่อไฟติดแล้ว เดี๋ยว จะมาหุงข้าวนะครับ หุงข้าว มีกับข้าวกินข้าวกัน วันนี้จะมานอน ที่นี่นะครับ เดี๋ยวมาพามาดูบรรยากาศกลางคืนนะครับ ว่าสวยแค่ไหน ก็เย็นไม่เย็นไม่รู้นะครับ แต่ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวครับน่าจะหนาวครับ ผมมาครั้งก่อนฝนตกนะครับครั้งล่าสุดที่นี่นะครับ ผมมาทำนี้ ที่พักวันนี้นะครับ แข็งแรงครับนี่ โยกก็ไม่ดิ้นครับ วันนี้เริ่มที่จะหิวข้าวครับ เดี๋ยวเราจะมาหุงข้าวนะครับผมก็ได้ทำที่ นี่ที่หุงข้าวไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาหุงข้าวนะครับ อืม ที่เจ้าหน่อย น้ำน้อยเกินไป ร้อนมาก นี่ครับระหว่างที่ผมรอข้าวสุกนะครับเดี๋ยวผมจะมาหมก นี่เขาเรียกว่าจิ้นส้มนะครับภาษาเหนือครับก็คือ อ่าเนื้อส้มนะครับ ใส่ในใบ ใบ ต้นว่านนะครับแบบนี้เลย นี่มีครับมีพริกมีพริกด้วยเมื่อกี้ หมกหมกหมก เดี๋ยวจะเอาใบตองหนาหน่อยเดี๋ยวมันจะไหม้ นี่ครับ หมกจิ้นส้มครับนี่ แบบนี้เลย เอาหนาๆไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะไหม้นะครับ อืม ร้อนมากครับ เดี๋ยวจะเขี่ยถ่านออกมาข้างนอกนะครับ นี่นะครับ ข้าวของเราน่าจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยววางตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาเปิดนะมันร้อนอยู่นะครับ ไม่กล้าจับครับ น่าจะสุกแล้ว หมก น่าจะสุกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามากินข้าวครับ เดี๋ยวมากินข้าวกันนะครับ เดี๋ยวก่อนผมจะย่างเห็ด เห็ดดอกนี้นะครับ เห็ดที่เจอเมื่อกี้นะครับ ย่างบน นี่นะ ลองย่างสักหน่อย นี่นี่ข้าวของเราสุกแล้วนะครับข้าวนะครับสุกแล้ว น่ากินไหมครับ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าอ่า เรียกว่าจิ้นส้มครับภาษาเหนือเรียกว่าจิ้นส้มของเราสุกหรือยัง เพราะว่าน่าสุกแล้วครับอยู่ในใบตองนี่แหละ นิดเดียวเล็กนิดเดียว เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับแกะกันดูพร้อมๆกันเลย ว่ามันสุกโอ้น่าสุกแล้ว หอมมากกลิ่นหอมเลยนะครับ อืมกลิ่นหอมมากเลยตอนนี้ นี่จิ้นส้มของเราครับ ไม่ค่อยใหญ่นะครับเล็กนิดเดียวครับแต่เหมาะสำหรับกินคนเดียวนะครับเป็นแค่หมูด้วย เราจะมากินข้าวนะครับ มาครับทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะครับนี่กับข้าวง่ายๆเลย นี่อันนี้เห็ดครับเห็ด มีดอกเดียวนะครับ กลิ่นหอม โอเคเดี๋ยวเราอธิษฐานก่อนนะครับ พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับอาหารมื้อนี้พระองค์โปรดทานให้เรามีกินและมีใช้ขอพระเจ้าชำระอาหารนี้ให้สะอาดขอพระเจ้าอวยพรอาหารนี้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงขอบคุณพระองค์นะพระเจ้าอาเมน มาครับทุกคน มากินข้าวด้วยกันนะครับ อืม มีส้มครับ มีส้มหมก นี่เป็นเห็ดครับ อืม อร่อย ข้าวหมู ครับตอนนี้ผมก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยครับ <coughs> บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มที่จะ อ่าประมาณห้าโมงกว่าครับเกือบหกโมงแล้วครับ ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะครับเริ่ม ค่ำเริ่มมืดเร็วมากเลยครับ ช่วงหน้าหนาวนะครับ ตอนนี้ก็อิ่มนะครับอิ่ม อิ่มกับกับข้าว วันนี้ไม่ได้ วันนี้แค่ มานอนที่ที่พักที่ผมทำไว้นะครับ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับวันนี้ ก็เป็นการมานอนที่พัก เก่านะครับ บรรยากาศก็ดีอยู่แล้วนะครับสุดยอดครับบรรยากาศที่นี่นะครับ สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวก็มาดูบรรยากาศค่ำคืนนี้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้เป็นการมาพักผ่อนนะครับก็เหมือนกันผ่อนคลายครับว่าผมก็ได้มาสร้างครับแต่ผมไม่ได้มานอนครับวันนั้นมาสร้างครับวันนี้ก็ฉวยโอกาสกลับมานอนที่นี่นะครับอืม แข็งแรง โอเคนะครับ ครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับก็มืดแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ ใต้ก้อนหินนะครับที่ผมมา สร้างที่พักไว้นะครับ บรรยากาศมืดแล้วนะครับ คืนนี้เราจะนอนกันที่นี่นะครับ ผมก็ได้ก่อไฟไว้นะครับ บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับวันนี้ ก็มีเสียงแมลงร้องนะครับจิ้งหรีดอะไรประมาณนี้นะ ตั๊กแตนนะครับร้อง เต็มป่าเลยนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนกันที่นี่นะ เดี๋ยวก็มาดูนะฮะบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ นอนของเราค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะ ครับบรรยากาศที่นี่นะครับก็ ค่อนข้างที่จะหนาวนะครับ ผมก็ได้ก่อไฟไว้นะครับบริเวณ ข้างๆครับคืนนี้ผมก็จะนอนที่นี่นะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะคืนนี้นะครับ แล้วก็มาดูมาลุ้นไปด้วยกันนะบรรยากาศที่นี่นะค่ำคืนนี้ บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับ มีเสียงจักจั่นหรือว่าแมลงครับไม่ใช่จักจั่น ตั๊กแตนร้องครับ ไม่ตก โทรศัพท์ตก อ่า อันนี้ก็จะเป็นการนอน ที่เพลิงหินเนี่ยเป็นครั้งที่ ครั้งที่สามหรือเปล่าฮะ น่าจะเป็นครั้งที่สาม ตอนแรกผมนอน ผมผูกเปลนอนครับครั้งแรกที่ผมมานอนนะผมผูกเปลแล้วมันมันจะมี ต้นไม้ที่นี่ต้นครับ อ่าแล้วมันก็หักลงนะเพราะมันไม่ค่อยดีนะฮะ แล้วผมก็ไปหาเสามาตั้งนะก็ผูกเปลตรงตรงนี้นะครั้งที่สอง ผมมาทำ ผมมาทำที่พัก ด้วยกระสอบจำได้ละกระสอบนะฮะอันนี้เป็นครั้งที่สามที่ผมมานอนนะผมมาทำเป็นถาวรนะฮะ มาทำถาวรนะครับที่พักถาวรแล้วนะครับ ก็ ถือว่าดีนะฮะที่พักแบบนี้นะครับเวลานอนป่ามันจะห่างจากพื้นประมาณ ยี่สิบเมตร ไม่ใช่ ประมาณ หกสิบเซนน่าจะได้นะฮะ เพราะว่า เราต้องยกพื้นนะเพราะว่าเวลาเรานอนแบบนี้เราไม่รู้ว่ามันมีงูหรือเปล่ามีตะขาบหรือเปล่านะฮะ เราก็ต้องระวังนะฮะ เพราะบางทีมันอาจจะมีงูและมีตะขาบเลื้อยเข้ามานะครับ ดีแล้วที่ผมได้ทำที่พักยกพื้นแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าคืนนี้นะ บรรยากาศจะหนาวหรือเปล่าอากาศจะหนาวหรือเปล่าแล้วก็มาลุ้นกันนะครับมาลุ้นบรรยากาศค่ำคืนนี้ไปด้วยกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวสักพักผมก็จะขออนุญาตพักผ่อนกันแล้วนะครับเพราะว่าบรรยากาศที่นี่ค่อนข้างจะมืดมากๆแล้วนะครับ ครับ ทุกคน เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตพักผ่อนแล้วนะครับเพราะว่า ก็รู้สึกที่จะง่วงนะครับ ตอนนี้นะครับ เริ่มที่จะง่วงเต็มทีแล้วครับนี่บรรยากาศที่นี่ ก้อนหินแผ่นนี้นะฮะก้อนหินก้อนนี้กันฝุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมมานอนสองครั้งแล้วนี่เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ ที่ผมจะมานอนที่นี่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับบรรยากาศที่สุดยอดจริงๆวันนี้ผมไม่ได้มาทำอะไรครับมานอนเฉยๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นผมมาสร้างนะมาสร้างที่พักครับคืนนี้ก็ฉวยโอกาสกลับมานอนที่ ที่พักใต้ก้อนหินนี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นบรรยากาศ การนอนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวสักพักผมก็จะขออนุญาตพักผ่อนนะครับ นี่ครับอยู่บนที่นอนแล้วนะฮะ อยู่บนที่นอนแล้วนะครับ บรรยากาศที่นี่นะฮะ ก็ค่อนข้างจะหนาวเหมือนกันครับ คืนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ต้องกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์นะครับ พบกันอีกทีพรุ่งนี้เช้านะครับ ในบรรยากาศที่นี่กันนะครับ นอนใต้ก้อนหินครับ นี่ครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ บรรยากาศ ที่นี่นะครับค่อนข้างจะหนาวมากครับเมื่อคืนนะครับ มันมีเสียงหนึ่งอย่างครับเมื่อคืนนะครับ น่าจะเป็นสัตว์ป่าครับเดินลงมานะครับ ดังคราคราคราครับผมสะดุ้งตื่นแล้วปกตินะผมเป็นคนที่นอนแล้วก็หูเนี่ยจะไม่หลับด้วยนะครับหูเนี่ยจะจะได้ยินตลอดครับ ไม่ได้เป็นสัตว์ป่าครับเสียงเดินนะเดินคราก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 ครับ ผมก็สะดุ้งตื่นนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนนะครับ ตื่นมาเช้านี้ก็ได้ยินเสียงนกร้องเต็มเลยนะเจี๊ยวจ้าวเต็มป่าครับบรรยากาศดีมากครับ สุดยอดครับ ครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ จะเจ็ดโมงแล้วนะครับมีแดดออกแล้วแดดออกเช้ามากครับตอนนี้พระอาทิตย์จะขึ้นด้านนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เมื่อวานก็มานอนที่นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บอุปกรณ์สัมภาระเดินทางกลับครับคลิปนี้เป็นการมานอนป่า นอนป่านอนใต้ เพลิงหินที่ได้สร้างไว้นะครับ วัน วันก่อนเนี่ยมาสร้างครับไม่ได้นอนครับเสียดายครับทีนี้ก็เสียโอกาสกลับมานอนอีกครั้งนึงครับ อ่าไม้เนี้ยครับ <laughs> นอนเมื่อคืนนะปวดหลังนิดๆนะครับแต่ก็นอนได้อยู่นะครับ เป็นที่พักชั่วคราวครับเวลาที่เราเดินป่า ยิ่งใครก็ได้ครับ ใครก็ได้ที่อ่าเดินป่าครับยิ่งหน้าหนาวนะ ถ้าไม่มีที่พักครับหลบฝนอะไรประมาณนี้ครับก็สามารถมาพักใต้ก้อนหินก้อนนี้ได้นะครับผมก็ได้ทำที่พักไว้แล้วนะครับ ก็ ใครที่อยากมาพักก็ได้นะครับเป็นคนแถวบ้านนี้ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะเก็บอุปกรณ์สัมภาระแล้วก็ อาจจะเดินทางกลับนะครับเป็นทริปนอนป่า เฉยๆนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรที่ ตื่นเต้นมากมาย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บอุปกรณ์สัมภาระก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บอุปกรณ์สัมภาระเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เป็นการมานอนใต้เพลิงหินครับ อี <coughs> กครั้งครับ เป็นครั้งที่สามนะครับ ที่มานอนที่นี่นะครับ <coughs> ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ก็ไม่รู้ว่าคลิปวิดีโอหน้านะครับ <coughs> ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปที่ไหนนะ ก็รอลุ้นรอติดตามนะครับ คลิปผมก็เป็นการเดินป่านอนป่านะครับ ก็ มาเก็บบรรยากาศในป่าให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ โอเคนะครับยังไงก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ ไปพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ